มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งวิธีฆ่าปู วิธีเฮ็ดปูของป๋าเชฟไทยในฮ่องกงเนาะ เขาเจ้าทำปูเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่เด้อ นี่ ค่ะปูแบบรวดเร็ว รวดเร็วทันใจเลย หนึ่งนาทีฮอดบ่ป๋า
โอ้ยเหี่ยวขาเร็วก็บ่ฮอดเนาะ
ฮอดประมาณจักนาที
เฮ้ยนาทีเดียวก็ว่าสิพ่อ
ครึ่งครึ่งนะ
ขาโดนนะครับปู มันเป็นขาของคนนี่เอาไป้
ไอ คักเนาะ บ่าวไทยได้นี่นะเชฟไทยในฮ่องกงได้นี่
ขาปูว่าขาโดนหรือขาคนเนาะเพราะว่า
ผม